จากข่าวที่ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับหัวหน้าพรรคประชาชน ไปคุยกับจุลพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยถึงกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะครับมีข่าวว่าจะยื่นซักฟอกรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยบอกว่าขอให้ชะลอไว้ก่อนหลังเดือนธันวาคมได้ไหมเนื่องจากช่วงนี้ติดที่กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งกำลังดำเนินการอยู่ ผมมีความเห็นอย่างนี้ครับผมคิดว่าถ้าพรรคเพื่อไทยอยากจะยื่นซักฟอกรัฐบาลก็เป็นสิทธิ์ที่ทำได้แล้วก็ไม่มีใครสามารถไปขัดขวางได้ด้วยเพราะว่าถือเป็นการใช้สิทธิหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ แต่ถามว่าช่วงนี้ควรทำหรือไม่ถ้าจะตอบว่าควรหรือไม่ควรผมพูดแบบนี้ครับ ยังจำได้ไหมครับวันที่อุ๊งอิ๊งนะฮะถูกศาลถีบออกจากเก้าอี้นายกตอนนั้นพรรคส้มเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอว่าพรรคไหนเนี่ยถ้าต้องการจะจัดตั้งรัฐบาลเป็นเสียงข้างน้อยและสัญญาว่าจะยุบสภาใน4เดือนรวมถึงจะทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญพรรคส้มก็พร้อมจะเทคะแนนเสียงให้ ปรากฏว่าพรรคน้ำเงินมายื่นข้อเสนอเป็นพรรคแรกและพรรคแดงก็มายื่นข้อเสนอเป็นพรรคที่2สรุปแล้วเท่ากับว่าทั้งพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยเห็นด้วยกับข้อเสนอของพรรคประชาชนก็คือ ยุบสภาใน4เดือนและทำประชามติแก้รัฐธรรมนูญ มาถึงวันนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญผ่านวาระที่1ไปแล้วตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมาธิการเข้าสู่วาระที่2แล้วก็วาระที่3ถ้าจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่สำเร็จคือแก้ไขสำเร็จก็จะไปสู่การออกเสียงประชามติ ฉะนั้นเสียพรรคเพื่อไทยควรคิดได้เองครับว่าควรหรือไม่ที่จะยื่นซักฟอกตอนนี้เพราะถ้ายื่นซักฟอกอนุทินก็มีทางเลือกเดียวก็คือยุบสภาซึ่งทำให้ขั้นตอนของการแก้ไขรัฐธรรมนูญตกไป แต่พรรคเพื่อไทยอย่าลืมนะว่าพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคหนึ่งที่ตอบรับข้อเสนอของพรรคประชาชนที่จะยุบสภาใน4เดือนและต้องเน้นข้อที่2ก็คือจะทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นเท่ากับว่าพรรคเพื่อไทยก็ต้องมีความจริงใจบ้างละในการแก้รัฐธรรมนูญฉะนั้นเสียการที่จะรอออกไป4เดือนแล้วค่อยยื่นญัตติซักฟอกรัฐบาลอนุทินผมว่าเป็นสิ่งที่เป็นไปได้และควรพิจารณาครับ